อันนี้ก็ A B and W เหมือนกันนะครับ ประตูนี้แต่ข้างในนี้
โอ้โห
โอ้โหไง
ไม่ได้พูดเล่น
ขนลุกขนลุกขนลุก
แล้วดูนี่เอาดู
ชอบแบบนี้
ดูนี่ก่อนมานี่ดูนี่ก่อน
โอ้ยเนี่ยสวรรค์ของพ่อบ้าน
ใช่อันนี้คือดีมาก eddy หมุนโชว์หน่อยครับหมุนโชว์นิดนึงครับ
โอ
โอ้
ขนลุกเหมือน้กันไม่คิดว่าจะมีคนตื่นเต้นกับมันได้เท่ากู
ย โอ้คุณพ่อบ้านจะตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้เว้ย
อันนี้เจ๋งมาก
ฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่มันแบบคุ้มสุดๆ
อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ว่าห้องเก็บของเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับบ้านถ้าอยากจะให้มันเรียบร้อยห้องเก็บของอันนี้ตอนระวาง layout ห้องโซนนี้ยากมากเพราะว่าอยากจะได้ทุกอย่างให้มันใช้ได้เต็มที่แล้วแบบมันจะหลบท่อระบายน้ำด้านนอกด้วยอะไรด้วยมันจะได้ shape ที่แปลกๆสุดท้ายอ่ะพอได้อันนี้เราก็รู้สึกว่าห้องนี้ก็คือใหญ่มากดีมากพอแล้วแต่ว่าพอนึกถึง shelf อ่ะชั้นมันจะเป็นตัว C ถูกไหมมันก็จะเก็บได้แค่รอบด้านตรงกลางมันก็จะเหลือพื้นที่ของกองกองแล้ววันนั้นไปกินข้าวแล้วเจอแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วยเขามากันเป็นแก๊งเลยเขาใส่ชุดบริษัทมาเราก็ถามเขาว่าบริษัทอะไรล่ะครับอ๋อ
แค่รอบ
Peak Corporation ทำอะไรครับทำชั้น feel แบบอุตสาหกรรมแบบ
เออ
ๆในโกดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แมคโครแบบโกดัง
แบบเนี้ย
ชั้นทำบ้านก็มีทำมีหรือยังบอกเขาว่ายังไม่มี
ที่ถูกตาโต วันต่อมาเขามาเลยมาวัดพื้นที่อะไรแล้วเขาก็มาทำให้หมดเลย
ตอนแรกอะเขาทำเป็นหลายๆชั้นเหมือนแบบตั้งเฉยๆแต่เสร็จแล้วเขาแบบว่าคิดว่ามันจะใช้ไม่สะดวกเราจะเปิดหน้าต่างอะไรไม่ได้เขาก็เลยแบบว่าทำเป็นล้อหมุนอย่างนี้
ให้มันเลื่อนได้ อ่า
แล้วชั้นหนึ่งวางของได้ประมาณน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบโลมั้ง
สุดยอดอันนี้สุดยอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดนี้นะแต่
ต่อชั้น
ต่อชั้นร้อยห้าสิบโล
ต่อชั้นอะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล
พอเหลือ
เคยลองปีนขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนแล้วแบบหาของอะแทนที่จะอยู่บนบันไดกูคือปีนขึ้นไปข้างบนว่าเออไม่หลับร้อน
หลับไหม <laughs>